ก่อนเดี๋ยวให้มันหมดก่อนแล้วเล็กๆว่จะวิ่งเอาเอา,เอาเลยนะเอาเลยมั่นกลัวตรงนันนน้นกลัวปากมันตามได้เชิญได้เชิญด้เชิ